อาหมวยลูกสาวตัวแสบหิวจัดจนนอนไม่หลับ เลยย่องลงมาข้างล่าง หวังจะมาหาของกินในร้าน แต่ดันเจอพ่อกับแม่ยังไม่นอน แถมพ่อยังนั่งกินปูต่อหน้า อาหมวยเลยขอกินด้วย แต่พ่อไม่ให้กิน พ่อชี้ไปทางตู้แช่ จะกินก็ไปจับปูมาสองตัว แล้วเอาไปทำกินเองเลย อาหมวยหิวก็หิว เลยจ้องหน้าพ่อ จะเอาแบบนี้ใช่ปะ พูดเองนะ อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน เธอเดินไปที่ตู้แช่อาหารทะเล บอกว่าเอาแค่ตัวเดียวพอ แทนที่จะเป็นปูตัวเล็กๆ อาหมวยคว้าปูอลาสก้าตัวใหญ่เบิ่มออกมาจากตู้เลยจ้า ก็พ่อไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามเอาปูอะไรไปกิน ลูกสาวบ้านนี้เหลี่ยมจัดจริงๆ อาหมวยจัดการแบ่งปูเป็นส่วนๆ ก้ามปูเอามาทำเมนูดองกับอบพริกเกลือ ส่วนตัวปูก็เอาไปผัดวุ้นเส้นกับซอสมาล่าเผ็ดๆ และนำมันปูไปผสมกับไข่ ทำเป็นไข่นึ่งในกระดอง จนหอมฟุ้งทั้งครัว พออาหารเสร็จอาหมวยก็เริ่มซัดไข่นึ่งมันปูเป็นเมนูแรก เนื้อนุ่มละมุนหอมมันปูสุดๆ ปูผัดพริกเกลือ เนื้อหวานหอมกรอบอร่อย จนแทบเหาะบินได้ ปูดองสองก้าม ซัดไปเลยคำเดียวฟินๆ ผัดวุ้นเส้นเผ็ดจี๊ดจ๊าดกับเนื้อปูหวานมัน อาหมวยกินจนเกลี้ยงทุกเมนู พออิ่มแล้วก็ขึ้นไปนอนอย่างสบายใจ ทิ้งปริศนาเอาไว้ให้คุณพ่อสงสัยตอนเช้า ว่าปูอลาสก้าหายไปไหน